อันนี้เป็นเครื่องกลึงTU 2506นะครับที่เตรียมจะส่งไปที่สุรินทร์นะครับผมอันนี้วันนี้ขึ้น10ล้อไปเลยครับ10ล้อนี่ก็ทีมงานเตรียมแพ็คลงลังยังมีอีก5เครื่องอยู่ในโกดังเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องกลึงอีก5ตัวนะครับที่ยังไม่ได้แพ็คลงลังทุกตัวจะต้อง ติด Digital Readout แล้วก็ตัว RPM meter นะครับ ตัวนี้ มีค่าตัว TU 2506นะครับผมส่งบุรีรัมย์วันนี้ต้องแพ็คลงกล่องแล้วก็ขึ้น10ล้อไปครับผม อันนี้ไม่ใช่ นี่นะครับ ทุกตัวก็มี Digital Readout เราติดของ Rational ไต้หวันนะครับผม เตรียมแพ็คลงลัง นะครับเครื่องน่าจะออกคืนนี้ นะครับผม โอเคเดี๋ยวจะต้องถ่ายวิดีโอบันทึก วิธีการใช้งานให้ลูกค้า เอาไปสอนลูกค้าอีกทีนึงฮะเดี๋ยวเราจะต้องบันทึกวิดีโอกันเดี๋ยวมาดูกันครับผมการใช้ตัว Digital Readout นะครับผม นี้จะให้ช่างมิก เป็นคนสอนวิธีการใช้ Digital Readout กับตัว RPM meter นะครับผมก็เริ่มได้เลยครับช่าง ก่อนอื่น
โอเคก็อันนี้ติดเป็น2ตำแหน่งครับเป็น x กับ z แต่ด้วยตัวที่โชว์จะเป็น x กับ y ฮะ x เราก็แทนด้วยแกน x เหมือนเดิม ส่วน y เราแทนด้วยเป็นแกน z นะฮะ
โอเค แกน x นะครับแกน z นะครับผมเครื่องกลึงมันจะวางอย่างนี้นะครับโอเคอันไหนคือแกน x ครับผม
ตัวแกนนี้ฮะมันจะเป็น
แกนขวางนี่ครับแกน x แกน y ไอ้คือแกน z
แกน z
แกน z นะฮะคือแกนนี้นะฮะโอเค ก็ลองหมุนครับลองเดี๋ยวลองช่างลองหมุนฮะ นี่ครับหมุนแกน x นะครับผม หมุนแกน z ครับผม แคทก็คือแกน y นี่แหละฮะ เครื่องกลึงจะเรียกแกนนี้ว่าแกน z นะครับผม เราจะเรียกว่า y ก็ได้ครับความเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ต่างกันเพียงแค่ว่าตอน ทำแคมนะถ้าเกิดกรณีว่ามีแคม แล้วก็กรณีของ การจัดwork coordinate นะฮะในแบบ โอเคต่อเลยครับผมช่างวิธีการใช้ฟังก์ชันครับผมตัว Digital Readout
ก็จะมีที่เป็นฟังก์ชันที่เป็น zero ตามปกติฮะ แล้วก็เลือกตำแหน่งแกน
ตำแหน่งแกนอยู่นี่นะฮะ
แล้วก็มีตัวเลขที่ป้อนอัตราตัวเลขใช้แทนตำแหน่งเข้าไปได้เลย
นี่เดี๋ยวแสงมันเงาสะท้อนนิดหนึ่งผมต้องหัน โอเคนี่คือการป้อนตำแหน่งใช้ตัวเลขคีย์พวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ส่วนฟังก์ชันพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย
ฟังก์ชันตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันของเครื่อง milling นะฮะเราจะไม่ได้ใช้โอเค โอเคครับผมหลักๆก็ใช้เรื่องตำแหน่งดูตำแหน่งนะฮะโอเคต่อเลยครับผม
ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ฮะ
หลักๆการใช้เครื่องกลึงเราเน้นเซตเขาเรียกว่า set zero เพื่อที่จะหาตำแหน่งอ้างอิงของแกน x และ
ใช่
z มากกว่า
ใช่ครับ
ว่ากลึงไปเท่าไหร่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่มีดิจิตอลแล้วเราอาจจะต้องใช้วิธีการติด dial gauge เอา
ใช่
ซึ่ง มันก็อาจจะเขาเรียกว่ามีความผิดพลาดได้ตรงนี้ก็ดูง่ายเรียกว่าดูง่ายเพราะว่ามันเป็นการติดตัวเซ็นเซอร์จริงๆนะฮะของแกน
ใช่เราจะซ้อนไว้ข้างหลัง
นะ เซ็นเซอร์จริงๆติดตามระยะการเคลื่อนที่จริงของชิ้นส่วนทางกลนะครับผมอ่ะสมมุติว่าเรากลึงชิ้นงาน เอาแกน Z ก่อน
โอเค
สมมติว่าเรา
ต้องการว่าเซตผิวแล้ว
นี่เซตผิวเซตศูนย์ครับมีดกลึงแตะสมมติว่าตอนนี้ฮะเราไม่ได้เอาใส่ชิ้นงานว่าเราดับด่วนหน่อยสมมติว่าชิ้นงานอยู่นี้มีดกลึงแตะปุ๊บนี่คือศูนย์ของ Z เราทำไงต่อครับพอแตะแล้ว
เราก็ทำการกด zero ไปเลย
โอเคก็กดตรงนี้ให้เป็น zero ฮะ มันก็จะเป็น zero นะไอที่แตะขึ้นมาเป็นตรงนี้ก็คือเป็น absolute กับ เขาเรียกนะ relative ถูกไหม
ใช่
โอเค อันนี้คือ absolute absolute ก็คือระยะอ้างอิงจากตำแหน่งเริ่มต้นแต่ว่าเราใช้แบบ relative ก็คือตำแหน่งอ้างอิงบนชิ้นงาน เซตตรงไหนก็ได้ไอ้ relative นะฮะนี่คือ absolute จากศูนย์ของเซนเซอร์ เมื่อเรา set zero แล้วครับผมเราลองเคลื่อนที่เพื่อว่าเรากินเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้คือระยะที่มันกินไปแล้วนะฮะที่มีดกลึงกินงานไปแล้วนะฮะ นี่ก็จะตัวเลขก็จะวิ่งไปเรื่อยนะฮะสมมติว่าเราไปถึงตำแหน่งบอกว่าใกล้ตำแหน่งเราจะเอา 8.5 สมมติ 8.5 เราก็ดูตัวเลขวิ่งไปนะฮะก็ประมาณนี้ พอ 8.5 เราบอกจะกินเข้าไปอีกประมาณ 3 มิลแล้วก็เซตศูนย์อีกทีหนึ่ง
แล้วก็
ก็วิ่งไปอีก 3 มิล นะครับ โอเคพอมาแกนเราจะ แกน x บ้างพอแกน x ปุ๊บสมมติเราเซตมีดไว้ที่ผิวงานแล้วปุ๊บแล้วก็มา set zero ตรงนี้นะฮะกดปุ๊บ ค่าเป็นศูนย์เราจะกินเข้าไปประมาณ3 มิล กินเข้าไป3 มิลนะฮะปุ๊บ อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นค่า R
ใช่
อย่าลืมฮะกินเพลินนะฮะค่า R ถ้าเกิดเราคิดเป็น diameter ระวังนะครับผมมันจะเกินนะครับผมเกินระยะตรงนี้ต้องคอยตระหนักให้ดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้ใช้งานยากอะไร กรณีที่ใช้งาน milling นี่จะเยอะกว่านะครับผมจะมีความ ยุ่งยากหรือว่ามีฟังก์ชันด้วยกันต้องเรียกว่ามีฟังก์ชันเราใช้งานเยอะ ใช้งานกลึงก็มีเท่านี้เลยครับไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้ไม่ต้องมาหา แนวของเส้นนะฮะไม่ต้องหา R อะไรไม่ต้องหาจุดเจาะในวงกลมนะจุดเจาะแนว linear ไม่ต้องมีอะไรใช้เลยนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนวิธีการเปลี่ยนนิ้วเป็นมิลก็กดตรงนี้นะฮะเห็นไหม เปลี่ยนนิ้วเป็นมิลได้นะก็แล้วแต่นะครับผมกดเครื่องเลขขึ้นมา แล้วสามารถที่จะใช้คูณได้นะกดเครื่องเลข นี่ฮะ นี่ตัวเลขแล้วก็สมมติว่าเราจะเอา 2 คูณ 2 enter เท่ากับมาโทษทีต้องกดเท่ากับมันจะขึ้นนี่ฮะ3 คูณ 6 กดเท่ากับ โอเค18อะไรอย่างนี้นะฮะก็ฟังก์ชันเราไม่ได้ใช้ เราจะมาใช้ฟังก์ชันอ้างอิงก็แล้วแต่อันนี้คือเลื่อนแกนไม่เกี่ยว ถ้าเกิดเราใช้อ้างอิงตำแหน่งตรงนี้ โอเค ก็ปิดฟังก์ชันไปนะฮะโอเคนี่เราก็ใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้ปกติแล้วโอเคก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็ฟังก์ชันมันจะวนๆไป นะครับผมส่วนถ้าเกิดจะเอาแบบในแบบละเอียดเลยนะฮะละเอียดเลยนี่ คู่มือมี คู่มือมีละเอียดยิบแล้วก็จริงแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำวิดีโอสอนใช้อีกทีหนึ่งนะครับผมตัว digital readout แบบละเอียดเลยนะครับผมตอนนี้ เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาดูฟังก์ชัน ตัว RPM meter นะครับผมส่วนการใช้งาน RPM meter ตรงนี้ ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับผู้ใช้ เปิดเลยครับผม RPM meter ก็เอาไว้วัดรอบนะครับผมวัดรอบ spindle นะครับผม ซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง ในเมื่อมันมีตารางบอกความเร็วอยู่แล้วนะฮะ บางครั้งนะครับผม กรณีที่เราทำงานผลิตเยอะๆนะครับเป็นการให้ลูกน้องเราเนี่ยหรือให้เด็กหน้าเครื่องเนี่ยเป็นคนใช้งานเนี่ยเราบอกเลยว่าการกลึงจะต้องใช้ความเร็วรอบประมาณ 1,000 บวกลบ บวกลบไม่เกิน100อะไรอย่างนี้นะ สมมติว่า เราเห็นว่าค่าความเร็วเนี่ยเรามันมองง่ายฮะมองง่ายว่าค่าความเร็ววิ่งอยู่เท่าไหร่เมื่อไหร่ที่ ค่าความเร็วเปลี่ยนแปลงนะฮะ ช่างก็ต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีการแจ้งเตือนแล้วว่าเฮ้ยความเร็วไม่ได้อาจจะเรียกช่างเทคนิคมาดูที่เกิดอะไรขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะควบคุมคุณภาพของงานนะฮะก็อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัวช่วยได้พอสมควรนะครับผม โอเค ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เครื่องเดี๋ยวจะต้องแพ็คส่งแล้วนะครับ ส่วนการใช้งานฟังก์ชันอื่นเราก็เคยอธิบายไว้ใน วิดีโอก่อนๆหน้านี้นะครับว่าการเปิดเครื่องยังไงนะครับผม การใช้ ตัวการเคลื่อนที่แกนการกลึงเกลียวอะไรยังไงตรงนี้เรา วิดีโอก่อนๆเราได้ลงไว้แล้วนะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดี เตรียมตัวเอาขึ้น ขึ้นไปแล้วหนึ่งลัง อันนี้งานใหญ่งานใหญ่นั่นคือ10 ล้อ ฮะ <laughs>
ใหญ่นี่เขายกลงวางตะแคงข้างไป
นี่ฝนก็มาแล้วนะครับ เตรียมเลยครึ้มมาเลยนี่ พายุกำลังจะเข้าแล้ว
ไม่รู้
เดี๋ยวมังคุดมาแล้วจะหนาว